ระหว่างที่เรารอของอยู่เนาะ บ่แม่นเย็นแล้วบ่นี่ coffee นี่ ยามเช้าๆพี่น้อง ยามเช้าเนี่ยต้องได้เอาจอกหนึ่ง คันบ่ได้จอกหนึ่งแปลว่าโอ้ยไปไสก็บ่ได้แล้วนี่ อ่า มื่นตาก็จะบ่ขึ้น เอาจอกหนึ่งก่อน อืม นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิต คนบ้านนอกมาอยู่เมืองใหญ่ประเทศอเมริกาเนี่ย ต้องได้ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก่อนไปการ เฮ็ดได้แต่วันเสาร์วันอาทิตย์นั่นแหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นะ เพราะว่าคันวันจันทร์ถึงศุกร์หั้นเฮ็ดบ่ทัน เพราะว่าต้องตื่นแต่สี่โมงแล้วก็ไปงานหั้นนะ อาบน้ำช่วยหน้า หวีผมแต่งตัวไปงาน มื้ออื่นก็ไปงานแต่เช้าคือเก่า สี่โมงเช้า เลิกมาก็บ่ายโมงครึ่งมาฮอดเรือนก็สองสามโมง สองโมงพู้นล่ะ ต้มหน่อไม้พี่น้อง ไปตลาดเมื่อกี้นี่แล่นไปตลาดลาว จักหน่อไม้อิหยังบ่รู้พี่น้อง หากบ่แม่นหน่อไร่หน่อบงดอก ย้านแม่นหน่อกะสะมากกว่านั่นนะ อืม อันแนวขมๆนั่นล่ะ น้ำๆหลายๆนะ ย้านแม่นหน่อกะสะ บ่แม่นหน่อเหี้ยหน่อพางหน่อบงหน่อไร่ดอกนะ หน่อกะสะแน่นอนล่ะ อันนี้เป็นน้ำเป็น เอ้า นี่แหละ ห้าหน่อนี่นะ สี่ สี่ดอลพี่น้องบ่ฮู้ว่าตกเป็นเงินบ้านเราเท่าใดเพราะว่าร้อยหนึ่งก็ อิหยัง ดอลหนึ่งสามสิบสามบ่ ดอลหนึ่งสามสิบสามบาทนี่มั้งสี่ดอลก็ประมาณร้อยกว่าดอลนะเออร้อยกว่าบาท ห้าหน่อนี่ร้อยกว่าบาท สิมา กินกับป่นพี่น้อง นะ อันนี้เป็นป่นเด้อนี่เด้อ ป่นพื้นท้องปลาดุกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลาดุกปลากดปลากดนะป่นพื้นท้องปลากด ใส่มะเขืออืม เดี๋ยวถ้าหน่อไม้สุกแล้วก็สิกินข้าว ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้ออืม นี่เป็น มื้อนี้เป็นมื้อวันพักอยู่บ้านเนาะได้เฮ็ดของกินหั้นนะเออ คันมื้อใด วันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ บ่ได้อยู่บ้านนี่ไปงาน ตื่นแต่ตีสามตีสี่เฮ็ดอาหารบ่ทันดอกพี่น้องนะ ได้แต่แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็หรือว่าตั้งมื้อก็ฮอทดอกแล่นไปงานพี่น้อง เลิกงานมาก็พู้นแล้วสองโมงแลงพู้นละอืม บ่ายสองพู้นละกลับมาบ้าน เอา ติดตามเบิ่งพี่น้อง มันมันสุกพู้นละ นี่ละอันยังต้มอยู่โอเค ต้มดนแล้วก็คือจะสุกแล้วล่ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้นะ คือสิสุกแล้วล่ะ บ่ฮู้หน่อไม้หยังเด้เนี่ยพี่น้องเด้อนี่เด้อต้มหน่อไม้กินกับป่นปลา ห้าหน่อร้อยกว่าบาทร้อยอะไรเนี่ยร้อยห้าสิบไปเลยเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ห้าหน่อเนี่ย สุกแล้วพี่น้องต้มหน่อไม้ จะมากินข้าวสวยแล้วตอนนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินข้าว กินข้าวกับป่นปลานะแล้วก็มีหน่อไม้นี่ละเอออ่ะ